สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บอกถึงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองที่มากขึ้น มีเหตุมีผล มีการใช้ตรรกะใช้ความคิดนะคะ ดูสุขุมรอบคอบมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการพูดตรงนะคะ ก็จะสำคัญสำหรับเรื่องของการงานด้วยสัปดาห์นี้นะคะ เด่นเรื่องของท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านที่เป็นผู้นำกลุ่มองค์กร หรือว่าหัวหน้าแผนกต่างๆ ก็จะมีสตินะคะ มีไอเดียเกิดขึ้น ทำให้เพื่อนร่วมงานลูกน้อง หรือว่าหุ้นส่วนนะคะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจคุณมากขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ถือว่าไม่ขัดสน มีการบริหารรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีช่วงนี้อาจจะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจใหญ่ๆนะคะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือการเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงิน หรือการวางแผนท่องเที่ยวเดินทางใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ต่างๆ ด้านสุขภาพนะคะ การดูแลตัวเองที่มากขึ้น ทำให้คุณมีสุขภาพที่เข้มแข็งนะคะ แข็งแรง อาจจะเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะ ที่เจ็บป่วยได้ง่าย ต้องคอยถามไถ่ ส่วนคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการที่ต้องปรับตัวเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งกับเรื่องของอนาคต การวางแผนความมั่นคง ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องความรัก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกันนะคะ เกี่ยวกับภาระหน้าที่การงาน ก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยได้พบปะกันหรือมีความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีเรื่องตื่นเต้น เป็นการอยู่กันแบบมีความรับผิดชอบนะคะ มองตาก็รู้ใจหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ